บำเพ็ญอุทิศส่วนกุศลให้ จงดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของผู้กล้าทุกท่านไปสู่สุข ผมขอเชิญทุกท่าน ได้ยืนขึ้นไว้อาลัย1 นาที
การจัดงานสดุดี ขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติตลอดจน ห้างร้าน ที่ให้การสนับสนุนซึ่งประกอบไปด้วยห้างสยามแมคโครบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์เทส มณฑลทหารบกที่ 24 ครับ ขึ้นวางพวงมาลานะครับ
เดี๋ยว